ผมจะใช้บ่อยๆช่วงสิบวันพ่นสิบวันพ่นนะช่วงที่ว่าแตกใบอ่อนมาพอใบเราเริ่มดีใบเข้มใบสวยแล้วเราก็ห่างเป็นเดือน
อ๋อ
สมมุติว่าเรา เราพ่นยาทิ้งเราไปซื้อยาสามล้านอ่ะ ยาเพี้ยยาหนอนยาฆ่าแมลงอ่ะชุดหนึ่งอ่ะไม่ต่ำกว่าสองพันกว่าบาทสามพัน
ครับ
แต่ แล้วถ้าเราพ่นห้าวันเจ็ดวันอย่างเงี้ย
อืม
เราลองมาทบทวนดูเราเสียค่าใช้จ่ายเยอะไง
อืม
แต่ ถ้าเราใช้แมกมาลาวาร่วมไปอ่ะ
ครับ
มันจะรู้สึกว่าประหยัด ประหยัดยาได้เยอะ
ครับ ครับ
ใบเราสมบูรณ์ก็ตามที่เห็นเนี่ยครับเนี่ย
อืม ครับ
ผมอ่ะผมพ่นพอใบดีแล้วอ่ะผมก็ห่าง
ครับ
ห่างยาได้
ครับ
สิบวันสิบห้าวันแต่เราต้องหมั่นดูไง
อืม ครับ
ก็ดูว่ามันไม่มี ไม่มีแมลงมากิน
ใช่เงียบเลยไม่มีเพลี้ยเลย
ครับ
ครับทีนี้เอ่ออยากถามลุงว่าช่วงช่วงทำชุดใบเนี่ยก็คือใช้ลาวาแมกมาเนี่ยดีมาก
แต่ช่วง ดีมากใครที่ว่า มาถามผมเนี่ยผมจะแนะนำให้ว่าเออไปดูใบถ้ามีใบอ่อนใบแตกใบอ่อนมาเนี่ยต้องพ่น
ครับ
เพื่อให้ใบอ่ะดึงใบเราอ่ะให้ใบมันมันขยายมาได้ไวอ่ะ
อืม
แต่ทีนี้พอใบเพสลาดแล้วก็ไม่มีอะไรมากินแล้ว
อืม
เราก็ห่าง
ห่างได้
ห่างทิ้งไปอยู่ประมาณเอ่อครึ่งเดือน
ครับ
มาดูถ้ายังไม่มีอะไรก็ยังไม่ต้องพ่นก็ได้
อืม
เพราะเราจะพ่นไปบ่อยๆเราก็เปลืองยา
ใช่ถูกต้อง
แต่ถามว่าอย่างแมกมาลาวาเขาอะใช้ดีเห็นผลร้อยเปอร์เซ็นต์เลยถ้าคนใช้จริงเพราะผมใช้มาสี่ปีแล้ว
ครับ ครับ ครับ
แล้วผลผลิตผลผลิตมันก็ดีอ่ะ
อืมครับ
แต่บางคนเขาก็ไม่เชื่อก็จะหาว่า เป็นหน้าม้าหรืออะไรบอกก็มาดูเองอ่ะผมอ่ะสวนผมไปรับจ้างก็ทำก็มี
<chuckles> ครับ ครับ
ของตัวเองก็ทำ
อ่าฮะ
อย่างเงี้ย
ครับ
แต่ผมทำสวนผสม
อืม
ก็
ทีนี้มันจะมีเขาเรียกว่าช่วงทำชุดใบแล้วก็พอใบเต็มเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะสะสมอาหาร ไอ้ช่วงสะสมอาหารเนี่ยบางแปลงเขาไม่กล้าใช้ลาวา
ใช่ ใช่เพราะว่า
เพราะเขากลัวใบไหล
ใช่แต่ว่ามันไม่ไหลอ่ะเพราะว่าลาวาเนี่ยมันสามารถพ่นสะสมอาหารได้แล้วก็พ่นไปที่ใบที่กิ่งแล้วช่วงที่ว่าออกดอกมาเนี่ยเขาจะช่วยให้ผลผลิตได้เยอะเลยดอกออกเต็มต้นเลย
ครับ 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 ครับ
เพราะผมใช้มาอย่างนี้เองแล้วก็แนะนำเพื่อนๆ
ครับ
ที่ให้ใช้กันอ่ะ
ครับ
ก็ได้ผลผลิตดี
ครับ
ตามที่ต้องการ
ครับ
เพราะว่า
คือของลุงก็ใช้ทุกช่วงเลย
ทุกช่วงเลย
ทำใบทำใบชุดใบหนึ่งชุดสองชุดสามเสร็จก็ สะสมอาหารก็ยังใช้แมกมาลาวาอยู่
ครับ ครับ ถึงตัดลูกแล้วก็ยังใช้ก่อนตัดลูกก็ยังใช้เพราะว่าใช้ตลอดเลยมันดีกว่าลูกของเราเนี่ยทุเรียนอ่ะของเราอ่ะลูกสวยเพราะ
อ่า ครับ อ่า ครับ
เอ่อแมกมาเนี่ยเขาทำให้ยาเราอ่ะ มีประสิทธิภาพไปเกาะอยู่ที่หนามทุเรียนของเราที่ลูกทุเรียนของเรา
ครับ
หนอนพวกเพลี้ยพวกหนอนเนี่ยก็ไม่มายุ่งกัดกินของเรา
ครับ
มันก็ดีตรงนี้ แล้วผลผลิตเราก็สวย
อืมครับ ครับ
เพราะว่าสวนที่ผมทำอ่ะ ทุเรียนตั้งยี่สิบตัน
ครับ
ไม่ไม่ได้เสียเลยนะ มีหนอนแทะอยู่สองลูกเอง
เออ ยี่สิบ กว่าตันมีหนอนแค่สอง
ครับ
ลูก ครับ
ก็ ก็คือใครมาดูอ่ะ
ครับ
เขาก็เวลาเราตัดนะเนาะก็บอกมาดู
อืม ครับ
ไม่ได้โกหกกัน
ครับ
เพราะว่าถ้าของไม่ดีอ่ะ ผมก็ไม่ใช่หรอก เพราะว่ามันบางคนก็ว่ามันแพง
อืม
แต่สำหรับผมอ่ะ ผมคิดว่ามันไม่แพงอ่ะ
ครับ
เราประหยัดยาเคมีได้เยอะ จากเราต้องพ่นยาห้าวันสามวัน
ครับ
แต่เราห่างยาได้อะเราก็ประหยัดตรงนี้
ครับ
มันก็ไม่ได้เปลืองเท่าไหร่อ่ะ
ครับ
สำหรับผมอะนะ
ครับ